หนึ่งล้านแรกได้มาตอนอายุ ยี่สิบห้า เริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีโอ้ยหนึ่งล้านแรกจริงๆอ่ะทุกคนจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยหนึ่งล้านแรกเนี่ยเป็นเงินที่หายากมาก แต่ถ้าสมมุติเราหาหนึ่งล้านแรกได้แล้วเงินล้านถัดๆไปอ่ะมันจะหาได้ง่ายมากขึ้น สวัสดีค่ะเกรซปิยธิดานะคะ เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทของ InnoBiotic ค่ะ หลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าตัวเกรซเองก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทเดอะนาคอสเมติกไทยแลนด์เช่นกันนะคะ และก็ตัวเองเนี่ยต้องเล่าว่าตัวเองได้คลุกคลีอยู่ในวงการของ industry นะคะ หรือว่า ในส่วนของหมวดของ Beauty และก็ Healthy นะคะคลุกคลีอยู่มานานเกือบสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นก็เลยมีความเข้าใจในเรื่องของผู้บริโภค และก็ส่งมอบผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของ Healthy และ Beauty นะคะมามากกว่า หนึ่งแสน รายค่ะ เริ่มต้นธุรกิจก็คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องขอเล่าย้อนกลับไปนานมากๆ ก็คือเริ่มต้นธุรกิจเลยอะตั้งแต่มาทำออนไลน์เลยตั้งแต่เริ่มต้นคืออายุ สิบแปด ปี ตอนนั้นก็เข้ามาในวงการนะคะ สมัยนั้นพี่ๆอาจจะจำไม่ได้หรือว่าหลายคนก็อาจจะแบบอุ๊ยนานขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คือตั้งแต่เริ่มสมัยตั้งแต่ เอ็ม เอส เอ็น นะคะ ตั้งแต่ไฮไฟเกรซเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยที่มาทำธุรกิจในโลกของออนไลน์ แล้วก็นำตัว supplement อาหารเสริมแล้วก็ beauty เข้ามาจำได้ว่าเฉพาะวิตามินหรืออาหารเสริมเนี่ยตอนนั้นอ่ะ ได้มีโอกาสในการจัดจำหน่ายนะคะในเว็บท่าหรือว่าเว็บหลักของ ออนไลน์เนี่ยเป็นเจ้าที่สามของประเทศไทยค่ะ หนึ่งร้านแรกนะคะต้องเล่าความว่าโอ้ยหนึ่งร้านแรกจริงๆอ่ะทุกคนจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยหนึ่งร้านแรกเนี่ยเป็นเงินที่หายากมาก แต่ถ้าสมมุติเราหาหนึ่งล้านแรกได้แล้วเงินล้านถัดๆไปอ่ะมันจะหาได้ง่ายมากขึ้น ถามกันว่าตัวเกรซเองเนี่ยได้เงินหนึ่งล้านแรกได้มาตอนอายุเท่าไหร่นะคะ ในสมัยนั้นนะคะได้ตอนมาอายุ ยี่สิบห้า พอได้เงินหนึ่งล้านแรกอายุ ยี่สิบห้า ถึงมีโอกาสในการต่อยอดนำพาชีวิตหรือนำพาธุรกิจไปในด้านอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ยอดขายต่อปีปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยอดขายประมาณมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านขึ้นไปค่ะ เป็นสินค้าที่เกิดเลยค่ะ ถ้าถามความประสบความสำเร็จจะขอย้อนกลับไปประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนาะ เป็นสินค้าตัวแรกที่รู้สึกว่าไม่มีใครทำ ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่มีที่ไหนเลย แน่ๆเลย เพราะเราคือแบรนด์แรกนะคะ แบรนด์เดียวเจ้าเดียวที่กล้ามาบุกตลาดคือตลาดอาหารเสริมเพิ่มน้ำหนักนะคะ ทุกคนต้องแปลกใจเวลาไปพูดที่ไหน ทุกคนก็จะแบบมีความรู้สึกว่ามีด้วยหรอผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำหนักมีด้วยหรอนะคะ แต่นั่นแหละค่ะเป็นแบรนด์แรก ในความเชื่อมั่นของเราว่าเราต้องการเป็นตลาดที่สวนกระแสและเราเนี่ยเห็นกลุ่มเป้าหมายของเราว่ายังมีคนที่ต้องการและมีช่องว่างในการตลาดที่เราต้องเข้าไป สนองความต้องการให้ลูกค้าได้มากขึ้นเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกและเป็นจุดเกิดที่ทำให้เป็นเดอะนาคอสเมติกอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ ในบริษัทนะคะที่เราวางแผนใน growth ของการเติบโตเราแบ่งการบริหารงานทั้งในแง่ของผลิตภัณฑ์ ในแง่ผลิตภัณฑ์มานะคะ ช่วงหลังมาต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านหนึ่งก็คือเกี่ยวกับลูกค้า เรามี Data Analysis เกี่ยวกับลูกค้าค่อนข้างมาก่อนที่เราจะออกผลิตภัณฑ์ เราเป็นแบรนด์แรกๆที่กล้าที่จะไปถามลูกค้าว่า ถ้าเราออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ลูกค้าจะซื้อไหม ถ้าเราออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาช่วยแก้ปัญหา ลูกค้าเห็นด้วยดีไหม เมื่อเราได้ความต้องการ Analytics ของลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เราจึงออกผลิตภัณฑ์ร่วมกับ Collaboration กับทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะด้านในแต่ละด้านนั้นๆที่ออกมาค่ะ ในแง่ของผลิตภัณฑ์เราจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Innovation Innovative หลายๆ ที่ที่นำนวัตกรรมจากที่ดีๆ จากทั่วมุมโลกเข้ามา สอง เรากำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่จะเข้าถึงกระจายผ่านช่องทางทางผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นค่ะ และเราวาง growth ของการเติบโตของเดอะนาคอสเมติกเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของปีนี้ค่ะ ยุคนี้นะคะในการทำธุรกิจประกอบในเรื่องของออนไลน์ หลายคนเข้ามาทุกคนจะคิดว่าออนไลน์คือการทำมาง่าย หลายคนทำออนไลน์เพราะคิดว่ามันรอด แต่เปล่าเลย การทำออนไลน์ตอนนี้คือทุกคนเข้ามาทุกคนต้องรู้ multi-platform ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook นะคะ Google นะคะ เอส อี โอ TikTok YouTube นะคะ ต้องไปหลากหลายช่องทางมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีสำหรับหลักการง่ายๆของคนทำธุรกิจออนไลน์คืออย่าเป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา ต้องพร้อมที่จะสู้รบตลอดเวลา เพราะทุกอย่างบนแพลตฟอร์ม หรือแม้แต่พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปไวมาก ไวมากจริงๆค่ะ แค่สมมุติข้อมูลที่เคยอัปเดตเมื่อเดือนที่แล้ว มาอัปเดตเดือนนี้ข้อมูลก็ล่าช้าไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่การทำออนไลน์ไม่เคยเปลี่ยนไปก็คือความจำเป็นของลูกค้า ความต้องการของลูกค้า เพียงแต่เราจะเล่าเรื่องยังไงทำคอนเทนต์ยังไงให้ลูกค้ามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และข้อที่สองสำคัญที่สุดสำหรับการทำออนไลน์ เพราะทุกคนเข้าใจว่ามันง่าย ทุกคนก็เลยมีใจของความอดทนที่ ลดน้อยลง คิดว่ามันง่ายแป๊บเดียวก็สำเร็จ ก็ในเมื่อความสำเร็จมันสามารถเสพได้ทางโซเชียลทั่วไป คนนี้ก็ส่งร้อยกล่อง คนนี้ก็ส่งสองร้อยกล่อง และถ้าฉันทำฉันก็คงจะได้หนึ่งร้อยกล่องสองร้อยกล่อง แต่เปล่าเลยค่ะ ทั้งหมดนี้มันต้องเกิดจากการอดทน ฝึกฝน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเรียนรู้ที่จะผิดพลาดค่ะ